หากวันใดเราตายลง ขอให้เราได้ไปเกิดเป็นนางยักษ์เถิด เพื่อเราจะจับลูกของเด็กหญิงมากินบ้าง ให้เธอได้รู้ถึงความทุกข์ที่ต้องเห็นลูกตายต่อหน้าต่อตา เหมือนกับที่เธอมาเอาไข่ของเราไปกินทุกวัน
กาเหว่าเล่าเรื่อง เรื่องเล่าในเงาเวลา ตอน แค้นห้าร้อยชาติ พยาบาทของแม่ไก่
เรื่องนี้เริ่มขึ้นจากการมาถึงของชายชาวประมงจากหมู่บ้านปันธุระ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองสาวัตถีเท่าใดนัก เมื่อถึงเมืองสาวัตถี เขาได้ไปขอต้มไข่เต่าที่เก็บมาจากแม่น้ำอจิรวดีในบ้านหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านก็อนุญาตด้วยใจอารี เมื่อไข่สุกแล้ว เขาก็นำมากิน และแบ่งให้ลูกสาวของเจ้าของบ้านฟองหนึ่งหลังจากได้กินไข่เต่าแล้ว เด็กหญิงก็เกิดติดใจความอร่อย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอจึงไม่อยากจะกินอาหารอย่างอื่นเลย นอกจากไข่เต่าเพียงอย่างเดียว เมื่อหาไข่เต่ามาต้มให้ลูกสาวไม่ได้ จึงไปเอาไข่ฟองหนึ่งจากเล้าไก่มาต้มให้ลูกสาวกิน หลังจากเด็กหญิงได้กินไข่ไก่แล้ว ก็เกิดติดอกติดใจในรสชาติของไข่ไก่จนไม่อยากจะกินอาหารอย่างอื่นเลย นับจากนั้นเป็นต้นมา เธอก็ไปเอาไข่ไก่มาต้มกินเอง โดยไปรอที่เล้าไก่ทุกๆเช้า เพื่อนำไข่ไก่มาต้มเอง เมื่อได้มาก็จะนำไปต้มทันทีโดยไม่รีรอ เพราะเหตุนี้เอง แม่ไก่ทั้งหลายจึงกลัวเธอมาก พร้อมกับโกรธแค้นเด็กหญิงคนนี้ จนเกิดเป็นความพยาบาทอย่างช่วยไม่ได้
หากวันใดเราตายลง ขอให้เราได้ไปเกิดเป็นนางยักษ์เถิด เพื่อเราจะจับลูกของเด็กหญิงมากินบ้าง ให้เธอได้รู้ถึงความทุกข์ที่ต้องเห็นลูกตายต่อหน้าต่อตา เหมือนกับที่เธอมาเอาไข่ของเราไปกินทุกวัน
หลังจากที่แม่ไก่นั้นตายลง ก็ไม่ได้ไปเกิดเป็นนางยักษ์อย่างที่ปรารถนาไว้แต่อย่างใด แต่ไปเกิดเป็นแมวในบ้านหลังที่เด็กหญิงอาศัยอยู่นั่นเอง ต่อมาไม่นาน เด็กหญิงก็สิ้นชีวิตลง ก็ไปเกิดเป็นแม่ไก่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับที่แมวอยู่นั่นเอง เหตุนี้เองจึงเป็นโอกาสของนางแมวที่จะแก้แค้น เพราะพลังแห่งการจองเวรด้วยความเครียดแค้นโกรธเคืองอย่างหนักนั้น ทำให้ต้องมาสร้างเวรสร้างกรรมกันต่อไป เมื่อใดที่แม่ไก่ซึ่งเป็นเด็กหญิงเมื่อชาติก่อนออกไข่ นางแมวก็จะแอบมาขโมยกินจนหมดสิ้น ไม่มีโอกาสที่ไข่นั้นจะได้ฟักออกมาเป็นลูกไก่เลย และแม่ไก่ก็ทำอะไรแมวไม่ได้ จึงได้แต่หวาดผวาและเศร้าโศกทุกระทมอยู่ในใจ ที่ต้องเห็นไข่ของตนเองถูกแมวกินต่อหน้าต่อตาอยู่เป็นประจำ ไม่มีแม้แต่โอกาสได้ฟักออกเป็นตัวแม้แต่ฟองเดียว แม่ไก่จึงผูกความอาฆาตนางแมวว่า ถ้าหากว่าเราตายจากภพนี้ไปแล้ว ขอให้เราได้กัดกินตัวนางแมวนี้ พร้อมทั้งลูกของมันด้วยเถิด ด้วยความแค้นอาฆาตต่อกันและกันอย่างแรงกล้านี้เอง หลังจากแม่ไก่ตายไปแล้ว ก็ได้ไปเกิดเป็นนางเสือเหลือง ส่วนนางแมวตายไปเกิดเป็นนางเนื้อ ที่จะกลายเป็นอาหารอันโอชะของนางเสือเหลือง ในเวลาใดก็ตามที่นางเนื้อคลอดลูกออกมา นางเสือเหลืองก็มาจับลูกของนางเนื้อและนางเนื้อไปกิน สัตว์สองตัวนี้ต่างก็ผลัดกันเคี้ยวกินกันและกัน ต่างก็ผลัดกันผูกอาฆาตต่อกัน ผลัดกันฆ่ากัน อยู่อย่างนั้นถึงห้าร้อยอัตภาพ สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ทั้งสองเป็นอย่างมาก และไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดความผูกแค้นอาฆาตต่อกันวันไหน จนกระทั่งในภพสุดท้ายนั้น นางหนึ่งได้ไปเกิดเป็นนางยักษินี ส่วนอีกนางหนึ่งเกิดเป็นกุลธิดาในเมืองสาวัตถี แต่ในภพนี้นับว่าทั้งสองโชคดี เพราะได้เกิดมาในภพที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลก ทำให้ได้มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเทศนาสอนว่า เวรย่อมระงับด้วยความไม่จองเวร เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร และได้ตรัสเพิ่มเติมอีกว่า ผู้ใดปรารถนาความสุขเพื่อตน แต่ไปก่อทุกข์ให้แก่ผู้อื่น ผู้นั้นเป็นผู้ระคนด้วยเครื่องระคนคือเวร ย่อมไม่พ้นจากเวรได้ หลังจากพระองค์เทศนาจบ นางยักษินีตั้งอยู่ในไตรสรณะ ถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และสมาทานศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกหลอกลวง และไม่ดื่มเครื่องดองของมึนเมาทั้งหลายทั้งปวง นางจึงพ้นจากเวรที่เคยจองล้างจองผลาญกันไว้ ส่วนกุลธิดานั้นก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล มีศีลห้าเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนจึงพ้นจากบ่วงแห่งเวรกรรมที่เคยจองล้างจองผลาญกันมายาวนานถึงห้าร้อยชาติ ด้วยเหตุนี้เองการจองเวรของทั้งสองจึงสิ้นสุดลงในที่สุดด้วยธรรมะแห่งพระพุทธองค์นั่นเอง
ขอบคุณที่รับชมค่ะ หากคุณชอบคลิปของเรา ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ จากกาเหว่าเล่าเรื่องนะคะ